เป็นเมนูหมูนุ่มๆนะครับ หอมเครื่องสมุนไพร มีความชุ่มฉ่ำอยู่ในตัวเลยครับ หมูผัดตะไคร้ครับ เมนูผัดง่ายๆกินกันครับ เริ่มจากนำกระเทียมตะไคร้ซอยนะครับ แล้วก็พริกไทยดำนะครับ พริกจินดาแดง มาโขลกรวมกันก่อนเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดนั้นน่ะ ไม่ต้องไปจดกันอยู่นะ เชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วครับ
อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน เชฟจอมหอมครัว
โขลกให้แหลกตามใจชอบเลยนะครับ ชอบแหลกมากแหลกน้อยก็แล้วแต่เลยครับ เชฟจะพอแหลกๆประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ
รสชาติกลมกล่อม
ตามด้วยเครื่องที่เราโขลกเมื่อกี้ครับ ลงไปผัดให้กลิ่นหอมฟุ้งตลบอบอวนไปเลยครับ
แกงเขียวหวานหรือผัดไทย
หอมฟุ้งเป็นยังไง หอมฟุ้งก็แปลว่า หอมไป3บ้าน8บ้านเลยนะครับ จามกันทั้งบ้านนะครับ เชฟทำทีอ่ะ <laughs> นี่แหละครับ เสน่ห์ของอาหารไทยครับ อ่ะ เมื่อได้ที่ปุ๊บก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ ให้มีความคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยครับ ผัดต่ออีกเล็กน้อยครับ เอาให้เข้ากันก่อน แล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูลงไปเลยครับ วันนี้เชฟเลือกใช้เป็นสันคอหมูนะครับ หมูเขาจะมีความนุ่มเป็นพิเศษ แล้วก็มีมันแทรกนะครับ เชฟชอบสุดๆเลยครับ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวกลัวอ้วนก็เปลี่ยนเป็น หมูแดงเอานะครับ แล้วแต่ความชอบ ผัดจนหมูสุกแล้วครับ แล้วก็มาปรุงรสชาติกันเลยครับ เริ่มจากน้ำปลาก่อนเลยครับ เชฟจะราดขอบกระทะให้มีกลิ่นหอมนะ แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ
ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว
ตามต่อด้วยน้ำตาลมะพร้าวอีกเล็กน้อยนะครับ หรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานครับ เพื่อให้สีสันเขาน่ากินขึ้นมาหน่อย แล้วก็เริ่มผัดทุกอย่างให้ละลายให้เข้ากันเลยครับ โดยเฉพาะเจ้าน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยครับ อย่าให้เป็นก้อนอยู่นะครับ ดูสิครับ ผัดเอาแบบให้มีความนุ่ม หมูก็ชุ่มฉ่ำอย่างนี้เลยครับ หมูสุกแล้วก็ตามด้วยตะไคร้ซอยลงไปครับ แล้วก็ใบมะกรูดซอยครับ โอ้โห กลิ่นสมุนไพรนี่ฟุ้งแน่นอนครับ เมนูนี้ ผัดให้มีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกอย่างนี้แหละครับ เอาไว้คลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูผัดง่ายๆกันเลยนะครับ เนื้อเด้งๆชุ่มฉ่ำอย่างนี้ครับ ราดกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ เมนูนี้ลองทำตามกันดู